ฉันไม่ชอบลูกอมรสเปรี้ยวเลยอ่ะ ส่วนฉันได้ฮับบ้าบับบ้าที่ทุกคนชอบ
ฉันได้ถังที่มีแฟนต้าเต็มเลย ถ้าเธอไม่ว่าฉันจะเป็นคนแรกนะ
Okay.
ฉันอยากรู้จริงๆมันคืออะไรอยู่ข้างในมาลองกัน ว้าว มันคือเจลลี่ ใช่แล้วฉันพูดถูก แต่ว่าออกมายากมากเลยแต่ฉันทำได้ เจ๋ง เออมันเหนียวอ่ะ โอ้ย เออมีทุกอย่างติดตัวเลย เราจะออกมายังไงได้อะแต่ว่ามีสกิทเทิลด้วยเออ
ฮะตลกจังเลย แต่ว่าตอนนี้เลิกไวๆได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
เออเธอทำอะไรเนี่ย โอ้ย เจ็บจังเลยตลกตายละเปิดกล่องของเธอได้แล้ว หยุดสักที
เฮ้ยได้อยู่แล้ว ฉันดีใจจังเลยที่ของอร่อยนะ อืมเจ๋งมาก มันคือเจลลี่ฮับบ้าบับบ้าสามารถเป่าลูกโป่งได้ด้วย ฮะให้ตายหันไปทางอื่นได้ไหมเธอทำฉันเลอะหมดเลยอะ เออ เออแล้วถ้าเจลลี่ของเธออร่อยของฉันก็เปรี้ยวสิมีทางเดียวที่จะได้รู้อะ เออเอ้ยเป็นไปไม่ได้จะกินเลยเปรี้ยวมาก
แต่เธอต้องกินนะ
ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันไม่รู้สึกถึงปากของตัวเองแล้ว ดูเหมือนมีบางอย่างผิดปกติกับเธอ
เป็นไปไม่ได้ที่จะมองแสงจ้าแบบนั้นแล้วไม่ใส่แว่นตา ไม่ได้จริงๆ
ฉันต้องใส่เหมือนกัน อีกนิดเดียว ช้อนไม่ต้องห่วงนะฉันไม่แพ้แล้วเจลลี่บ้าบ้าบ้าของฉันช่วยเราได้ เราแค่ต้องเป่าลูกโป่งใหญ่ๆใส่ฮันนาก็พอแล้ว ช้อนนะตอนนี้แหละคอยดู
เอออะไรอะ
มันได้ผล ขอบคุณนะแต่ว่าฉันเลอะหมดเลยอ่ะโอ้ฮ่าฮ่านั่นมันตลกมาก ใช่แล้ววันนี้ไม่ใช่วันของฉันจริงๆตอนแรกก็เปรี้ยวตอนนี้ก็เหม็น ส่วนฉันก็โชคดีอีกครั้ง ดูสิลูกกวาด
ฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลยเพราะงั้นพิซซ่าหน้าสี่เหลี่ยมเนี่ยเหมาะกับฉันมาก
ถ้างั้นช้อนเริ่ม
ด้วยความยินดี
แต่ว่าฉันจะเอาไส้กรอกของเธอไป มันเป็นวงกลมหมายความว่ามันเป็นของฉัน เออดูสิเห็นไหม อืม อร่อยจัง
เออก็ได้ อย่างน้อยฉันก็มีพิซซ่า ฉันคิดว่าไม่มีไส้กรอกก็อร่อยได้ อืม หอมจัง เฮ้ย ไปไหนอะนี่มันพิซซ่าของฉันนะ
เห็นไหมเธอตัดเป็นชิ้นสามเหลี่ยมเองนะ และทุกอย่างที่เป็นสามเหลี่ยมก็เป็นของฉันนะ อ๋อใช่แล้วชอนพูดถูก ไม่มีไส้กรอกมันก็อร่อยเหมือนกัน
เออ ฉันต้องระวังให้มากกว่านี้ ไม่งั้นฉันจะไม่ได้กินพิซซ่าแน่ๆฉันต้องกินมันอย่างเงียบๆ
อ๋อหยุดบ่นได้แล้วนะ ช่างเถอะถึงเวลาลองลูกกวาดของฉันแล้ว ฉันมีเต็มกล่องเลย ดูสิว่ามีกี่อัน และทุกอันก็อร่อยเกินบรรยายรู้อะไรไหมเราสามารถกินขนมให้หมดในครั้งเดียวได้ยังไง ด้วยวิธีเดียวกันกับเครื่องดูดฝุ่นยังไงล่ะฉันมีสายยางด้วย เอาล่ะ ดูสิมันได้ผล อ๋อ ฉันคิดว่าฉันกินเร็วมากเกินไปอ่ะอ่ะ อ๋อที่ฉันอีกแล้วเหรอ โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ อ๋อตอนนี้ฉันต้องกินชีสเหม็นๆจริงๆเหรอ ฉันไม่อยากเปิดฝาด้วยซ้ำอะ เร็วเข้าเธอต้องทำ ทำได้นะ
ใช่เธอต้องทำ
อ๋อก็ได้ อย่างน้อยก็ต้องใส่เครื่องป้องกันจมูกก่อน ไม่อย่างนั้นฉันทนไม่ได้แน่ ฉันหวังว่ารสชาติของชีสจะไม่แย่งกับกลิ่นของมันนะ โอ้ไม่ ฉันทำไม่ได้ ไม่ต้องห่วงฮันนะ เธอต้องทำได้ ให้ฉันช่วยนะ โอ้ขอบใจแต่ไม่ช่วยดีกว่านะ โอ้
ดูเหมือนว่าชีสจะกินไม่ได้จริงๆอะ แต่ว่ามาปรับอากาศกันก่อนดีกว่า
โอ้ใช่เขายังชั่ว ฉันยังไหว ฉันไม่เป็นไร ตีมือหน่อย
ฉันรู้สึกได้ว่ามันต้องเผ็ดแน่ๆทำยังไงดี
ส่วนฉันได้ระเบิด หวังมันจะเป็นขนมนะ ในที่สุดฉันก็โชคดี ฉันได้โดนัทสามเหลี่ยม งั้นเธอเป็นคนแรกเลย ได้ความยินดี อืม น่ากินจังเลย แต่ก่อนอื่น ฉันต้องเอาสปริงเกิลหวานๆมา มันเป็นวงกลม หมายความว่ามันเป็นของฉัน หลังจากนั้นฉันจะให้โดนัทให้เธอนะ แต่ต้องกินสปริงเกิลก่อน โอ้ไม่นะไม่เป็นของฉัน ฉันอยากกินเหมือนกัน กฎก็คือกฎ โอ้ดูสิ่งที่เธอทำสิ แล้วตอนนั้นจะกินได้ยังไงเนี่ย ดีนะที่ฉันยังมีบันไดอยู่ด้วย มันจะช่วยให้ฉันปีนไปหาโดนัทได้ เอาล่ะมันอร่อยมาก และการกินจากเพดานมันก็สนุกดีนะเอาล่ะช้อนตอนนี้ตาเธอ
ในที่สุดก็ตาฉันแล้ว สาวๆ หวังว่าจากกินมันฉันจะไม่เผาห้องนี้ทั้งห้องนะ คือ น่ากลัวจังเลย ขนาดกลิ่นยังเผ็ดเลยอ่ะ อืม โอ้ไม่นะมันเริ่มแล้วเออเออเออเผ็ด
ระวังด้วยในห้องนี้มีคนอยู่นะ ให้ตายเหอะ
เออ ระเบิด หนีแล้ว
เฮ้ยใจเย็นก่อนทำยังไงดี ฮันนะรับนะ ทำไมฉันน่ะมันเป็นความผิดของเธอช้อนเอาไปเลย
ไม่ไม่ใช่ของฉัน
มันก็ไม่ใช่ของฉันเหมือนกัน
โอ้
มันก็แค่คุกกี้โอริโอ โอ้ทำไมเราต้องกลัวด้วยเนี่ย โอ้ใช่ดูสิของโปรดของฉันโอริโอ พวกเธอเร็วเข้า มีพอสำหรับทุกคนเลย โอ้ครั้งนี้ฉันได้นักเก็ตแสนอร่อยเต็มกล่องเลย ยังไม่หมดนะ ยังมีซอสแสนอร่อยมาหลายรสด้วยหากอยากลองทุกซอสเราต้องเททั้งหมดลงในกล่องแล้วก็ผสมให้เข้ากัน จากนั้นนักเก็ตจะมีหลายรสชาติแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นด้วย จากนั้นก็เขย่าแบบนี้เลย ตอนนี้ก็มาดูกัน ลองเลย ดูสิฉันบอกแล้ว มันสวยมาก แล้วก็อร่อยมากด้วย อืม ตอนนี้ฉันอิ่มแล้ว แล้วใครต่อไป ฉันเองไก่ เค เอฟ ซี เต็มถังกำลังรอฉันอยู่ โอ้ดูสิ ฉันเข้าใจเธอแล้วฮันนะในระหว่าง challenge ฉันก็หิวเหมือนกันเพราะงั้นจะกินขาไก่ให้หมดอย่างรวดเร็วเลย ฮะมาอร่อยจนหยุดไม่ได้ ดีมากๆ อร่อย
แล้วทำไมฉันได้กระดูกอะ โอ้ย ไม่ยุติธรรม
ทำไมล่ะมันเข้ากับเธอดีออกฮะ
ไม่ตลกนะ เธออิจฉาละสิเพราะฉันมีเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่น่ากินรออยู่ มันใหญ่มากจนฉันไม่รู้ว่าจะกินยังไงดีอะ ดูเหมือนว่าฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อใช่แล้วฉันต้องแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆและฉันก็มีพวกสำหรับสิ่งนี้ด้วย เฮ้ยเรียบร้อย เบอร์เกอร์ชิ้นเล็กกินง่ายกว่าเยอะเลย และมันยังมีรสชาติอร่อยเกินบรรยาย ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อย หยุดไม่ได้แล้ว ก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง โอ้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันคิดว่าฉันเจาะลึกเกินไปอะ เออ
ชอนนายโอเคไหม
ไม่เป็นไร มันทั้งอร่อยและก็สนุกอีกด้วย มาดูกันดีกว่าว่าเรามีอะไรในโปรแกรมบ้าง
น่ากลัวจังเลยฉันไม่รู้ว่าจะกดตรงไหนดี ปุ่มนี้หรือปุ่มนี้ ฉันจะเลือกปุ่มนี้แล้วกัน มันคืออะไรนะ มียอดแหลมๆพุ่งออกมาด้วยแม่เจ้าคมมาก
ว้าวโมนิก้ากดปุ่มแล้วว้าว
ช่วยด้วยฉันติดอยู่ในนี้ โอ้เจ็บจัง
เธอดูจะไม่ชอบเท่าไหร่
ฉันคิดว่าฉันควรระวังในสิ่งที่ฉันเลือก ฉันต้องไม่พลาด ฉันต้องขอให้ตัวเองโชคดี เอาละ แล้วมันคืออะไรเนี่ยดูเหมือนขนสีชมพูเลย
เออน่าเบื่อ
ว้าวในนี้สวยจังเลยและยังนุ่มอีกด้วย กำแพงน่าสัมผัสมากเลย
โอ้น่ารักจังแต่ไม่น่าสนใจเท่าไหร่
ฉันกำลังตกลงไปช่วยฉันด้วยโอ้
นั่นเสียงอะไรนะ ฉันไม่เข้าใจเลยเกิดอะไรขึ้นในนั้น
ไงลิลลี่ขอบคุณที่ช่วยรับฉันไว้นะเธออยู่ในที่ที่ดีจังเลย
โมนิก้าทำไมนี้ได้ไงเนี่ย ทุกอย่างต้องเข้ามากับที่เดิมแล้วดีขึ้นเยอะ ครั้งนี้ใครจะเป็นคนเริ่มเหรอ
ฉันยังไม่ตัดสินใจเลยว่าจะเลือกอะไรงั้นก็
โมนิก้าเธอเป็นคนแรกอีกแล้วโอ้พระเจ้า
ว่าไงมันคืออะไรล่ะ
เรื่องสำคัญแบบนี้ไม่ควรรีบร้อน จะเสกมันมาเดี๋ยวนี้เลย มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ว้าวกล้วยสีดำสุดยอดไปเลย
โอ๊ยหัวฉันมันคืออะไรนะ กล้วยสีดำงั้นเหรอ ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย แถมยังมีเยอะมากเลยเธอน่าจะโยนลงมาอย่างระมัดระวังกว่านี้นะ ฉันหวังว่ากล้วยพวกนี้จะอร่อยเหมือนกล้วยทั่วไป ฉันคิดว่าฉันควรจะลองดู มันดูน่ากินดี โอ้อร่อยจังเลยครั้งนี้ฉันเลือกถูกแล้ว ฉันหวังมันจะเป็นแบบนี้ตลอดนะ
นั่นคืออะไรนะเปลือกเหรอช่างไร้มารยาทจริงๆโมนิก้า
ฉันขอโทษแต่ฉันไม่ที่ทิ้งนี่
ระวังด้วยมันเกือบโดนหน้าฉันแน่ ตอนนี้ก็เอาของเหลือเธอไปด้วยหยุดทิ้งขยะนะฉันจะไม่ทำความสะอาดมันเด็ดขาด ฉันไม่คิดว่าเธอจะเป็นคนสกปรกแบบนี้ไปหาลิลลี่ดีกว่า
ขอบคุณนะที่มาหาฉันแต่ฉันตัดสินใจไม่ได้เลย ฉันคิดว่าฉันควรกดไปสุ่มๆไปเลย
มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วเธอโชคดีมากลิลลี่ยินดีด้วย เธอได้รับนูเทลล่าสีชมพูขวดใหญ่ ฉันเองก็ไม่ปฏิเสธที่จะลองนะ ฉันน่ะเนาะมันอร่อยมาก โอ้ใช่ สุดยอดไปเลย เยี่ยมจริงๆ และตอนนี้ก็ได้เวลามอบให้เจ้าของที่ถูกต้องแล้ว เตรียมพร้อมสำหรับมื้อเที่ยงแสนอร่อย
มันคืออะไรนะทำไมมันเหนียวจังเลย กลิ่นหอมดีนะ และฉันชอบรสชาติแบบนี้ นี่คือนูเทลล่าจริงๆเหรอ ฉันโชคดีจัง
กินให้อร่อยนะ เป็นไงเธอชอบไหม
โอ้ใช่ เลียนิ้วได้เลย ขอบคุณมาก ว้าวนูเทลล่าเยอะมากเลยบนพื้น ฉันจะกินมันให้หมดเลย
อีมันสกปรกนะ สาวๆพวกเธอนี่ไม่มีมารยาทจริงๆ โมนิก้าฉันกลับลงบนเธอเลยเมื่อกี้นี้เปลือกแกว่งทำเต็มไปหมดเลย ใครจะเป็นผู้กล้าในครั้งนี้ล่ะ
ฉันพร้อมแล้วที่จะลองแม้จะยังกลัวอยู่
ลิลลี่เธอตัดสินใจได้แล้ว ตั้งสติหน่อย เวลาจะหมดแล้วนะ
ฉันเลือกแล้ว มันคืออะไรล่ะ
เดี๋ยวเธอก็ได้รู้ ให้เวลาฉันสักสองสามวิเพื่อเตรียมทุกอย่างให้พร้อม เธอเลือกโซดา แสนอร่อย ยินดีด้วยนะ ฉันอยากจะลองเองเลยล่ะ แต่ฉันต้องให้เธอจนหยดสุดท้ายเลย
ว้าว ฉันชอบมัน รสชาติถูกใจฉันเลย แต่ฉันคิดว่าเพียงพอแล้วล่ะ
ฉันหยุดไม่ได้นะ
พอแล้ว มันเปียกเกินไปแล้วนะ
สถานการณ์ควบคุมไม่อยู่
ฉันเปียกหมดเลย หยุดนะ
ดูเหมือนว่าตอนนี้จะหมดแล้วล่ะ
ในที่สุด ฉันคิดว่าฉันจะเกือบทนไม่ไหวแน่ ถึงเวลาตั้งสติแล้ว
งั้นก็ไม่รบกวนแล้วนะ
โอ้ย หัวฉัน
ทำไมลิลลี่ถึงได้อะไรแปลกเสมอเลยนะ แต่ก็นะมันไม่ใช่ธุระของฉัน โมนิก้ากำลังรอฉันอยู่
ฉันเกือบจะเลิกปุ่มได้แล้ว ขอเวลาคิดอีกหน่อยนะ ใช่แล้วฉันกดแล้ว
ทำได้ดีมากโมนิก้า ครั้งนี้เธอเลือกได้อย่างรวดเร็ว มาดูกันว่าเธอจะได้อะไร ว้าวเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่มาก ยินดีด้วยนะ นี่เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมเลย ฉันคิดว่าไม่ต้องใช้ฝาปิดอีกแล้วล่ะ แต่เบอร์เกอร์นี้มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะมันเย็นมากเลย โอ้แต่ฉันมีนี่ด้วยนะ ฉันทำให้มันร้อนด้วยเตาแก๊ส ถูกต้องแล้วไม่ยากเลย แค่ต้องรออีกนิดหน่อย ฉันคิดว่าฉันทำได้ดีมาก สิ่งที่สำคัญคืออย่ารีบร้อน ฉันสามารถได้กลิ่นหอมของขนมปังอุ่นๆแล้วล่ะ โอ้ยไม่นะเบอร์เกอร์มันไหม้เป็นจุณเลย ฉันจะทำเป็นว่ามันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็แล้วกัน เธอจะไม่บอกใครใช่ไหม เอาเลยโมนิก้านี่เพื่อเธอนะ ที่เธอที่สดใหม่ที่สุดเลย เอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
ฉันหายใจไม่ออก พอแล้ว หยุดที
ตามใจเธอ ยังไงก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
โอ้ยฉันรู้สึกเหมือนนอนในเตาเผาถ่านเลย ฉันต้องอาบน้ำเลยนะเนี่ย
ฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ นกน้อยในกรงของฉันเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้สิ มันเลือกได้ลำบากมากเลย
แต่เธอก็ทำมันได้ ลิลลี่ ฉันชื่นชมเธอนะ มาแล้ว เตรียมรับสิ่งที่คู่ควร อย่ากลัวไป เธอต้องชอบมันแน่นอน มันน่ากินมาก โอ้ หนักจังเลย หลังแทบหักแน่ วันนี้ฉันคงต้องไปนวดแล้ว ดูว่ามีกล่องยักษ์นี่สิ
แม่เจ้า มันเริ่มแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ว้าว มันคือบะหมี่ เจ๋งมาก ฉันไม่ควรกลัวแล้ว รสชาติก็เด็ดด้วย ในที่สุดฉันก็ได้กินอาหารดีๆบ้าง และมีเยอะมากเลย ฉันหิวสุดๆเลย ชาเลนจ์นี้ทำให้ฉันหมดแรงเลยอะฉันต้องเติมพลังแล้ว
ฉันดีใจที่ทุกอย่างออกมาดี โอ้ ฉันเกือบลืมให้ตะเกียบนะ แต่ฉันเห็นว่าเธอไม่ต้องการมันแล้วล่ะ พระเจ้า นั่นพุงเหรอ
อร่อยจังเลย ฉันกินอิ่มแปร่เลย ตอนนี้ฉันก็ต้องพักผ่อนได้แล้วล่ะ โอ้ยังมีบะหมี่เหลืออยู่ เยี่ยม ฉันจะไม่ปฏิเสธของกินอยู่แล้ว
เออ ทนดูไม่ไหวแล้ว สยองสุดๆเลย ฉันไปหาโมนิก้าดีกว่า
อย่าเพิ่งรีบร้อนฉันยังคิดอยู่ การเลือกมันยากมากเลยนะ ฉันคิดว่าฉันจะเลือกปุ่มนี้แหละ ฉันพร้อมแล้วสำหรับทุกอย่าง
ฉันดีใจที่ยินนะกล้าหาญมาก ถ้าอย่างนั้นเธอก็ได้ตาของฉัน กลัวเหรอ ฉันคิดว่าฉันเป็นอัจฉริยะที่ชั่วร้ายจริงๆ เธอเชื่อไหมว่านี่เป็นตาของฉัน ฉันแค่ล้อเล่นนะ มันคือเยลลี่ลูกตาต่างหาก และดูเหมือนว่ามีสอดไส้ข้างในด้วยนะ มาดูกันดีกว่า ว้าวใช่แล้ว มีแยมอยู่ข้างในด้วย น่ากินมากเลย โอ้ ต้องลองแล้วล่ะ สุดยอด โมนิก้าเธอจะรักมัน งั้นก็เริ่มกันที่ไส้ก่อนละกันนะ ที่สำคัญคืออย่าทำลูกตาตก มันหนักมาก
ดูเหมือนมีบางอย่างไหลลงมาล่ะ ฉันสงสัยจะมันคืออะไรกลิ่นหอมมาก ดูเหมือนว่าจะเป็นแยมหวานๆนะ ว้าว อย่าหยุดนะ ฉันอยากกินอีก ดีมากเลย เธอไม่รู้หรอก ฉันดีใจมากนะที่เลือกได้ถูกต้องนะ
ยินดีนะโมนิก้า โอ้ ฉันถือลูกปลาไม่ไหวแล้ว โทษทีเป็นไงบ้าง
ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย เอามันออกไปเร็วเข้า นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันคิดว่าฉันต้องดูมันใกล้ๆนะ แล้วก็สัมผัสด้วย ฉันจะลองชิมดู แล้วมันคือ ว้าว มันคือเยลลี่ สุดยอด แล้วต้องกินมันกับแยมด้วย เป็นการผสมผสานที่ยอดเยี่ยม ฉันได้โชคดีจริงๆ
โอ้ฉันนึกว่าฉันทำเธอบาดเจ็บแล้ว ดีเลย ไม่งั้นฉันคงต้องโทษตัวเองนะแต่มันสกปรกมาก มันดูน่าขยะแขยงมากเลย ฉันไม่อยากเห็นมัน
เยลลี่ลูกตาใหญ่สุดๆเลย นี่พอให้ฉันกินไปอีกนานเลย สุดยอด